สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา เจ บี ตองแปดนะครับหกสิบเจ็ดวันแล้วนะครับเจ็ดสิบวันต้อมว่าน่าจะออกหมดนะ นะครับประมาณเจ็ดสิบวันนะต้อมว่าออกหมดฤดูกาลนี้สำหรับ เจ บี ตองแปดของต้อมนะครับ ตอนนี้เขาก็ทยอยออกแล้วครับเริ่มอ่าทยอยออก นะครับก็ตรงไหนที่มันเป็นแมลงบั่วลงทำลายมันก็จะจะ อ่ารวงเล็กอ่านะครับประมาณนั้นนะครับต้อมก็ เนี่ยครับพามาอัปเดตเนาะ นี่ เขาเริ่มออกแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ช้านิดนึง นะครับช้านิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า อ่าการทำข้าวในรอบนี้ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศปรับเปลี่ยนด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแมลงนะครับก็เมื่อวานนะครับได้ไปดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวข้าวโพดนะครับข้าวโพดราคาดีมากเลยนะครับช่วงนี้ ตันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนั้นนะครับก็ราคาดีมากเลยดีกว่าข้าวตอนนี้ตอนนี้ข้าวราคาไม่ดีเลย นะครับมันก็จะเป็นช่วงๆละมั้งต้อมก็ว่าประมาณนั้นเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็ออกแล้วนะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมว่าทำไมข้าวมันต้นแคะต้นเล็ก ทำไมมันยังไม่ออกสักทีนึงรอตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย ฤดูกาลนี้ครับอย่างที่บอกนะครับคือ <coughs> ข้าวค่อนข้างที่จะออกช้า นะครับ ออกช้าแล้วต้นเล็กนะครับต้นเล็กนะครับต้องออกช้าด้วยแล้วก็อยู่ที่โดนแมลงบั่วหรือเปล่านะครับข้าวเป็นแบบนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับช่วงข้าวเป็นแบบนี้จะไม่ทำอะไรแล้วนะครับจะไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่าหลังจากที่ต้อมได้ฉีดในช่วงของอ่าข้าวรับรวงหรือช่วงการหางปลาทูไปแล้ว นะครับก็คือปล่อยนะครับปล่อยเพื่อให้เขากระตุ้นแทงออกมาให้หมดก่อนนะครับแล้วให้สลัดเกสรก่อนแล้วเราค่อยค่อยฉีดเกี่ยวกับเรื่องของช่วงอ่ารับก้มไป นะครับในช่วงนั้นนะแต่ถ้าพี่ๆน้องๆยังไม่ได้ฉีดยา ในช่วงของอ่าข้าว รับรวงจะเป็นอะไรไหมนะครับห้าสิบห้าสิบก็คือต้อมมาเมื่อก่อนต้อมก็ไม่เคยฉีดนะถ้าเราฉีดในช่วงข้าวตั้งท้องแล้วอ่ะ อ่ารับรับรวงอ่ะถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นอยู่นะครับเขาจะได้พุ่งเขาจะได้ออกเสมอกันมันมีส่วนนะครับที่ทำไมข้าวของพี่ๆน้องๆอ่ะตรงนั้นออกแล้วตรงนี้ยังไม่ออกเนี่ยของต้อมก็เป็นนะครับเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีตัวเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฉีดไปแล้วให้เขาออกเสมอกัน นะครับอะไรประมาณเนี้ยอ่าแต่ยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องออกครับเขาออกอยู่แล้วคือตอนออกแรกๆเนี่ยมันออกไม่พร้อมกันหรอกครับบางทีนะบางแปลงนะครับแต่พอได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาก็พุ่งออกหมด เจ็ดถึงสิบ วันเดี๋ยวเขาก็พุ่งออก นะครับในช่วงนั้นนะครับคือบางเจ้าก็ไม่ฉีดรับรวงมาฉีดที่รับก้มกับช่วงอ่าข้าวฉีดข้าวตั้งท้องกับฉีดอ่ารับก้ม ก็ไม่ผิดนะครับได้เมื่อก่อนต้อมก็ฉีดแค่นั้นก็ได้อยู่แต่เราก็ต้องดูในแปลงนาด้วยเพราะว่าในฤดูกาลเนี้ย อ่าเกี่ยวกับเรื่องของพวกเพี้ยกระโดดเนี่ยอ่าน่าจะระบาดหนักอ่าดังนั้นที่ฉีดยากันกันไว้ก็เกี่ยวกับเรื่องพวกหนอนพวกแมลงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอ่าเราฉีดยาเพราะว่าให้ข้าวพุ่งอย่างเดียวนะครับฉีดเพื่อป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของพวกหนอนอ่าเพี้ยกระโดดนะครับในช่วงของข้าวกำลังเนี่ยแทงรวงขึ้นมาเนี่ยเพราะบางทีอ่ะ อ่าถ้าเราไม่ฉีดในช่วงของรับรวงอ่ะ ถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องหนอนนะครับเรื่องเพี้ยไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ามันมีปัญหาหนอนลงอ่ะแล้วกว่าเราจะได้ฉีดกว่าเขาจะตากเกสรนะครับข้าวเราอาจจะเสียหายเขาถึงจะต้องฉีดในช่วงอ่าข้าวข้าวอ่ารับรวงช่วงกัดหางปลาทูเนี่ยอ่าเราก็ต้องเช็คแปลงเราด้วยนะครับว่าแปลงเรามีหนอนไหมมีแมลงบินเยอะไหมนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแปลงเนี้ยอ่าสามอันเนี้ยพอได้หน่อย นะครับอ่าเนี่ยเริ่มออกทยอยออกเกือบหมดละ แต่แปลงใหญ่เนี่ยช้าหน่อยนะครับต้นก็จะแคะแกนของเขาหน่อยนึง นะครับก็ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ออกไอ้ตรงไหนที่ไม่โดนแมลงบวชยังไงเขาก็ออกนะครับยังไงก็ไม่มีปัญหาแต่รวงอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เจ บี ตองแปดเมื่อวานต้อมได้ไป อ่าดูเขาเกี่ยวข้าวโพดใช่ไหมไปเจอพี่คนหนึ่งเขาทำตองแปดมาเหมือนกันเขาบอกน้ำหนักไม่ได้แต่รวงสวยนะครับเขาบอกว่าน้ำหนักมันไม่ได้เลยเขาทำสองรอบเขาก็ไม่ได้น้ำหนักข้าวนี่ออกรวงสวยเลยนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเกี่ยวแห้งไปหรือเปล่าหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าไม่ได้ใส่พวกปุ๋ยที่เขาเสริมในช่วงอ่าตัวกลางกับตัวท้ายฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนี่ยโพแทสเซียมนี่จำเป็นอยู่ นะครับในในช่วงของที่ข้าวต้อมรอบที่แล้วต้อมก็ต้อมก็เบานะ เมื่อรอบที่แล้วต้อมได้ไปเกือบห้าเกียนเหมือนกันนะ เจ็ดนาเจ็ดไร่อ่ะคือเกี่ยวเลยเวลาไปประมาณ เจ็ดแปดวันนี่แหละครับอายุการเก็บเกี่ยวเขาอ่ะในช่วงที่แล้วอ่ะอ่าที่จริงอะต้อมเก็บเกี่ยวได้อยู่ในช่วงประมาณแปด แปดสิบสอง แปดสิบสามวันอ่ะแต่ต้อมมาเกี่ยวในช่วงประมาณเกือบเก้าสิบวันแล้วอ่ะจะเก้าสิบแหละครับมันก็เลยเบานะครับก็ตองแปดเนี่ยน่าจะ อ่าเบาจริงนะครับถ้าเราอ่าแห้งเกินนะครับแห้งเกินน่าจะเบาจริงๆเพราะว่าเห็นหลายเจ้าแล้วที่เกี่ยวมาบอกมันไม่ได้น้ำหนักแต่มองรวงนี่สวย นะครับก็ อ่าลองดูนะครับว่ารอบนี้ทำแบบนี้เรามาโดนบั่วเป็นอย่างนี้นะครับรอบหน้าต้อมก็ยังยังว่าเดี๋ยวจะเลือกพันธุ์ข้าวอ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่แปดห้าไม่สี่หนึ่งก็อาจจะเป็นตระกูลแจสมินนะครับเดี๋ยวหรือห้าสี่ห้าหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งรอรุ่นนี้ก่อนนะครับอ่าถ้าถามต้อมว่าเกี่ยวกับเรื่องของรวงมีพวกเมล็ดดำบ้างไหมตอนนี้ยังไม่เห็นหรอกครับ นะครับยังไม่เห็นเดี๋ยวรอข้าวเขาเข้าน้ำนมเข้าแป้งก่อน นะครับแล้วก็จะมาดูว่าจะมีหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วต้อมจะฉีดยาป้องกันไว้ของต้อมจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ในฤดูกาลนี้ไม่รู้ครับยังไม่แน่นะครับใบธงเป็นแบบไหนก็ยังสะอาดอยู่บ้างมันก็ มีจุดๆบ้างครับเป็นเป็นเป็นพื้นที่เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของตอนที่ว่าเราโดนแมลงบั่วแล้วเป็นเชื้อราเขาจะเป็นเชื้อราพร้อมกันเลยถ้าเป็นบั่วแล้วเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราต่อ นะครับนี่ก็ออกแล้วนะครับทยอยออก กันหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มเริ่มนะครับ อ่านี่ประมาณหกสิบเจ็ด อีกสามวันน่าจะออกหมด นะครับเจ็ดสิบวันออกหมดนะครับ แล้วก็ข้าวแป้งข้าวน้ำดูแล้วน่าจะได้เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณเก้าสิบวัน หรือหนึ่งร้อยวันนี่แหละอ่าประมาณนี้เผื่อๆไว้ประมาณร้อยวันนะ ฤดูกาลนี้นะครับ ประมาณนั้นประมาณหนึ่งร้อยวันก็ เลยตะเลิดอ่าช่วงสงกรานต์ไปนะครับ เลยตะเลิดช่วงสงกรานต์อาจจะได้เกี่ยวประมาณสัก ยี่สิบอ่ายี่สิบห้าอะไรเงี้ยยี่สิบห้าเมษายี่สิบเมษาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องคอยดูข้าวด้วย เพราะว่าต้อมส่วนใหญ่ต้อมจะดูข้าวเป็นหลัก นะครับ การทิ้งน้ำการใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับ วันนี้ก็พามาดูรวมๆเนาะอ่าข้าวเริ่มออกทยอยออกแล้วนะครับอ่าฉีดยาไม่ฉีดรับรวงได้ไหมนะครับ หรือว่าอ่าเราจะมาฉีดในช่วงรับก้มทีเดียวนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าใครไม่ฉีดช่วงข้าวท้องนี่มีปัญหาแน่นะครับ ในช่วงการห่างปลาทูต้อมก็ฉีด นะครับ กระตุ้นรวงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของดูพวกแมลงพวกหนอนด้วย เราก็ได้กำจัดพวกนี้ไปด้วยทีเดียวไงครับ เราจะได้คุมยานานๆหน่อย เพราะยาบางตัวคุมได้ไม่นานบางตัวเราก็ต้องหาคุมไข่มาเพิ่มลูเฟนูรอนนะใส่เพิ่มทุกรอบเลยต้อมใส่นะครับเขาก็จะคุมได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันประมาณ สอง อาทิตย์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนนี้พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้ง หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลย หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก